อุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์ เป็นแค่ลูกคุณทักษิณอย่างเดียวไม่ได้มีความรู้ความสามารถ ระดับที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ใครฮะ ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย คุณดอกเตอร์เศรษฐพุทธ เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ มีประสบการณ์ทั้งในประเทศต่างประเทศ นะมายาวนานเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย ปรากฏอุ๊งอิ๊ง ลูกคุณทักษิณซึ่งไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์เลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเงินการคลังไม่ได้จบมาโดยตรงเลยอยู่ดีๆครับ ไปยืนอ่านสคริปต์ เอามือถือขึ้นมาแล้วก็ยืนอ่านผิดๆถูกๆและเสร็จแล้วก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ว่า ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย กฎหมายในประเทศไทยพยายาม นะพยายามที่จะให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นอิสระจากการเมือง นะครับ แล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยผู้ว่าเป็นอุปสรรค ในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ นะแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะ เป็นตัวปัญหาทำให้หนี้สินเนี่ยมันไม่ลดหนี้สินเนี่ยมากขึ้นมากขึ้น เพราะนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการขาดดุล นะครับนะนะนะครับนะครับ นะครับเนี่ยก็ไปว่าเขาว่า ผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตัวปัญหา ในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจโอ้โหไปว่าเขาอะนะครับตัวเองเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองแกนนำจัดตั้งรัฐบาลไม่รู้จักบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ยนะครับเขามีไว้เพื่ออะไรมีไว้เพื่อรักษาเสถียรภาพทางการเงินการคลังเขาต้องเป็นกลาง นะครับไม่ใช่ไปอยู่ภายใต้ อานัต นะของนักการเมือง นะครับคุณไปด่าไปว่าเขาไปวิจารณ์เขาเสียหายหายคุณเป็นใครความรู้ก็ไม่มีไม่ได้จบเศรษฐศาสตร์ไม่ได้มีความรู้ด้านการเงินการคลังอะไรต่างๆเลยมานั่งอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆเขาเรียกว่าอ่านโพย คนอื่นที่เขามายืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเขาก็อ่านด้วยเขาก็ออกมาแล้วเขาก็พูดเลยมีแต่อุ๊งอิ๊งอยู่คนเดียวคอยอ่านสคริปต์ผิดๆถูกๆคุณไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์วิจารณ์ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยว่าเขาตัวเป็นตัวปัญหาเป็นอุปสรรคทำให้หนี้สินไม่ลด เนี่ยมีทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจไม่สำเร็จเหมือนเป็นตัวถ่วงความเจริญน่ะแปลแล้ว นะครับ นะการวิพากษ์วิจารณ์แบงก์ชาติเป็นการกระทำที่เสียมารยาทมากและตัวคุณก็ไม่ได้มีความรู้อะไรต่างๆที่จะไปวิจารณ์เขาเลย นะเป็นเรื่องที่น่าอายมากคะแนนตกต่ำเลยเมื่อวานนี้คนด่ากันลืมเลย นะครับนะก็ฝากไว้นะครับ เราก็เป็นแค่ลูกอดีตนายกรัฐมนตรีความรู้ความสามารถเราก็ไม่ได้มี นะไม่ได้มีความรู้ความสามารถทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่ถึงขนาดจะวิจารณ์ผู้ว่าแบงก์ชาตินะ นะครับผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยผู้ว่าธนาคารกลางเนี่ยทั่วโลกเนี่ยเขาต้องเป็นกลางต้องอิสระนักการเมืองแทรกแซงไม่ได้ถ้านักการเมืองแทรกแซง แบงก์ชาติได้ประเทศชาติเสียหายหมดนะครับหรือที่เรียกว่าชิบหายหมด นะครับคุณก็อยากทำอะไรก็ทำได้หมดนะนะครับเพราะนั้นแบงก์ชาติก็ต้องเป็นอิสระ